สาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย แนะนำความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับ ไอ เอส พี คณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้ร่วมมือกับบริษัทเอกชน เพื่อเปิดบริการอินเทอร์เน็ต ให้แก่บุคคลผู้สนใจทั่วไปได้สมัครเป็นสมาชิก ตั้งขึ้นในรูปแบบของบริษัทผู้ให้บริการเชิงพาณิชย์ เรียกว่าผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต หรือ ไอ เอส พี ซึ่งข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตจะถูกส่งผ่านเครือข่ายคอมพิวเตอร์ และระบบการสื่อสาร ซึ่งในแต่ละพื้นที่หรือแต่ละประเทศ ซึ่งจะต้องรับผิดชอบกันเอง เพื่อเชื่อมต่อกับระบบใหญ่ของโลกให้ได้ ดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต ซึ่งได้แก่องค์กรที่ทำหน้าที่ให้บริการเชื่อมต่อสายสัญญาณจากแหล่งต่างๆ ให้แก่ผู้ใช้บริการ ผู้ให้บริการและการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตที่เป็นที่รู้จักในประเทศไทย บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ที โอ ที บริษัท กสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชน ซี เอ ที บริษัท ที ที แอนด์ ที Subscriber Services จำกัด สาม บี บี บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน เอ ไอ เอส บริษัท True Internet จำกัด True ผู้ใช้ควรพิจารณาสิ่งต่อไปนี้ เพื่อให้สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดความคุ้มค่า หนึ่ง ความเร็วในการรับส่งข้อมูล คือ ความสามารถในการถ่ายโอนข้อมูล มีหน่วยเป็นเมกะไบต์ต่อวินาที มีผลในการจัดการด้านข้อมูลที่นำเสนอ การแสดงข้อมูลในรูปแบบต่างๆบนอินเทอร์เน็ต ซึ่งความสามารถในการถ่ายโอนข้อมูล จะมีผลต่ออัตราค่าบริการ ให้ผู้ใช้พิจารณาให้เหมาะสมก่อนการเลือกใช้งาน สอง ความสม่ำเสมอในการให้บริการ คือ ความสามารถในการเชื่อมต่อ หรือการใช้งานของผู้ให้บริการ ที่ตอบสนองต่อความต้องการในการใช้งานของผู้ใช้ได้ตลอดเวลา และมีอัตราในการรับและส่งข้อมูลสม่ำเสมอ สาม การให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการใช้งาน คือ การให้บริการตอบคำถามเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต Call Center สามารถตอบคำถาม รวมถึงการรับฟังปัญหา เพื่อทำการแก้ไขปัญหาของผู้ใช้บริการได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สี่ การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เครือข่าย คือ ความสามารถในการรับรองของอุปกรณ์ของผู้ใช้ ทั้งในด้านความเร็ว และมาตรฐานการถ่ายโอนข้อมูล ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่ผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ต จะติดตั้งอุปกรณ์เครือข่ายที่เหมาะสมให้กับผู้ใช้บริการฟรี ห้า การคิดค่าบริการ คือ เงื่อนไขในการให้บริการ และต้องพิจารณาค่าธรรมเนียมแรกเข้า หรือค่าสมาชิกอื่นๆด้วย สุดท้ายนี้พี่ก็ขอให้น้องๆสนุกกับระบบอินเทอร์เน็ต และการสืบค้นข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตให้มากๆ แต่อย่าลืมเล่นจนเกินเวลานะครับ สำหรับวันนี้พี่ก็ขอลาน้องๆไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปครับ